สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เรื่องของลุงป้อมกับพี่ตู่ เรียกนายกว่าลุงตู่ไม่ได้แล้วนะ ต่อจากนี้ต้องเรียกพี่ตู่ เพราะล่องใต้ไปตรังพัทลุงสงขลาวานซืน เกิดได้ยาดี ฟิตปึงปังถึงขั้นประกาศที่สงขลา ต่อจากนี้ให้เรียกพี่ตู่ ยาดีที่ว่าไม่ใช่ยาพระยาผีบอกที่ไหน ก็พี่น้องชาวใต้แฟนคลับที่มารุมมาตุ้มแห่แหนลุงตู่กันนับหมื่นนับแสนนั่นแหละ คือโอสถทิพย์ จากลุงตู่ที่ตลอดหาเสียงจนละห้อยละเหี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงตามภาษาคนเจนบี พลันเห็นคลื่นมหาชนคนใต้ มากันด้วยใจ มาตะโกนให้กำลังใจ ลุงตู่อยู่ต่อ ลุงตู่สู้สู้ ลุงตู่เบอร์ยี่สิบสอง เสียงตะโกนและคลื่นมหาชนสุดลูกหูลูกตานั้น อย่างที่ลุงป้อมบอกว่าใจบันดาลแรงนั่นแหละใช่เลย จากหมดเรี่ยวหมดแรงกลับฟิตปึงแข็งปัง จากลุงตู่เจนบีพลิกเป็นพี่ตู่เจนเอ็กไม่ทันข้ามวัน เพิ่งไปทำเมืองใต้ตลาดแตกมาหมาดๆแท้ๆ เมื่อวาน สองพฤษภาคม ลุงตู่ไปแหวกทะเลเมืองชล ทำหนองมนตลาดแตกมาอีก สุชาติชมกลิ่นเจ้าถิ่นเงี่ยปลื้มจนหุบยิ้มไม่ลง ปกติในยุทธจักรมีสองลุง คือลุงป้อมกับลุงตู่ ตอนนี้เหลือลุงป้อมลุงเดียวแล้ว เพราะไอ้ตู่น้องเล็กของลุงป้อม ลดน้ำหนักไปอยู่ในพิกัดพี่ตู่ โดยมีพี่น้องใต้ที่สงขลาเป็นสักขีเรียบร้อย แต่จะว่าไป คนวัยหกสิบสมัยนี้เขาเรียกหนุ่มฉกรรจ์เป็นวัยชีวิตเพิ่งเริ่มต้น เจ็ดสิบไปแล้วนั่นแหละเขาเรียกหนุ่มใหญ่ ก็ยังไม่แก่อยู่ดี เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้านั่นแหละเรียกว่ารถไฟเข้าเทียบชานชาลาคือแก่ได้ที่ พอแปดสิบปุ๊บอย่างผมเนี่ยจัดอยู่ในชั้นแก่เกินแก่ง แต่อย่างลุงป้อมน่ะยังหรอก ถึงเป็นรถไฟก็อีกตั้ง สองถึงสาม สถานีกว่าจะเข้าเทียบชานชาลา ที่เห็นท่านตุ้มตะตุ้มตุ้ยเดินเหินช้านั้นต้องเข้าใจให้ถูกว่าไม่ใช่เพราะอายุสังขาร หากแต่ร่วมสิบปีก่อนท่านไปผ่าตัด ไม่รู้หมอผ่าท่าไหน เผอิญไปถูกเส้นประสาทบางเส้น ทำให้ท่านเดินดูเหมือนคนชรา มีลูกน้องท่านมาเล่าให้ฟังนานแล้ว ผมก็ลืมไป เพิ่งมานึกขึ้นได้ตอนช่วงหาเสียงนี่แหละ คือแรกๆ ผมก็ห่วงลุงป้อม คุยผ่านการเขียนเตือนคนในพรรคท่านตรงนี้ว่า อย่าให้ลุงป้อมตระเวนขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงมากนัก หากพลาดพลั้งหกล้มหกลุกขึ้นมา จะเสียใจกันไปทั้งหมด อ๋อ แต่ก็แปลก ทีแรกนึกว่าลุงป้อมพูดเล่นที่ว่าใจบันดาลแรง พอมาเห็นพี่ตู่ใส่เกียร์ห้าเร่งเครื่องระยะนี้ เมื่อเทียบกับลุงป้อมปรากฏว่าพี่ตู่ดูบักโกรกกว่าลุงป้อมที่ว่าป้อแป้ซะอีก คิดคิดก็จริงแฮะ ใจบันดาลแรง พระพุทธองค์ตรัสใจเป็นประธานทุกสิ่ง ทุกสิ่งสำเร็จที่ใจ ที่ลุงป้อมนำทัพพลังประชารัฐตระเวนใต้ตระเวนเหนือขึ้นเวทีปราศัยต่อเนื่อง ไม่ทิ้งลายผู้นำทัพ ไม่แสดงให้เห็นถึงความเหนื่อยล้ายากลำบากแม้แต่น้อย เนี่ย เท่ากับตอกย้ำยืนยันใจบันดาลแรงอย่างหนึ่ง ลุงป้อมยังไม่แก่อย่างที่เข้าใจกันอย่างหนึ่ง อีกอย่างที่ได้ใจผมคือภาวะผู้นำของลุงป้อม เปรียบการศึกช่วงนี้คือช่วงรบประจันบาน ลุงป้อมทำให้ตำราพิชัยสงครามของซุนวูขลังยิ่งขึ้น ในกองทัพที่ผู้นำทัพอ่อนแอ ทัพนั้นแพ้ตั้งแต่ยังไม่รบ ดังนั้นจึงไม่เห็นลุงป้อมแสดงอาการท้อ อาการถอดใจ ตรงกันข้าม ลุงป้อมอยู่ในบทแม่ทัพใหญ่ผู้ฮึกเหิม นำลูกทัพพลังประชารัฐตะลุยแปดทิศ ผมเห็นแล้วต้องขอคารวะ นับถือ นับถือ พี่ตู่ก็ไม่ต่างกัน แบกทั้งงานหลวงในฐานะผู้นำรัฐบาล ทั้งงานราชในฐานะแคนดิเดตนายกพรรค ต้องกินตอนนอน นอนตอนกินประมาณนั้น นอกจากใจที่แกร่งแล้ว การตรากตรำพักผ่อนไม่พอ ทำให้ซูบผอมจนตาโหลโหนกแก้มสูง ซ้ำมือที่ถูกของจากมนต์ดำก็ยังไม่หาย เดิมพันของพี่ตู่ในการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภา เป็นเดิมพัน do or die คือถ้าไม่นายกก็กลับบ้านสถานเดียว นับแต่ระฆังเลือกตั้งยกแรกดัง จนวันนี้เข้าปลายยกที่สี่ วัดจากโพไม่ปรากฏมีโพที่ไหน พี่ตู่นำเลย ลึกๆในใจแล้ว เป็นใครก็เหนื่อยในเหนื่อย แต่พลันที่พี่ตู่นำทัพลงพื้นที่เอง การได้พบหน้าเห็นแววตา ได้สัมผัสบรรยากาศในหมู่พี่น้องประชาชนด้วยตัวเองแล้ว โพในกระดาษกับบรรยากาศที่สัมผัสเอง จากใจถึงใจนั้น ทำให้พลเอกประยุทธ์รับรู้สัญญาณจากชาวบ้านด้วยจิตวิญญาณทันทีว่า สิ่งที่คิดไม่ใช่สิ่งที่เป็น สิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่สัมผัส มือที่กอดรัด เสียงที่ร้องเรียกลุงตู่ ลุงตู่สู้สู้นะ และดวงตาที่ฉายแววรักจริงใจของชาวบ้าน อันไม่ใช่สินจ้างให้เสแสร้ง นั่นคือพลังงานสะอาด เท่ากับพลังคลื่นจิตจักรวาลชาวบ้านชาร์จกระตุกพลเอกประยุทธ์ให้ตื่นรู้พลังศรัทธามหาชนที่มีกับตนว่ามากล้นขนาดไหน คลื่นจิตจักรวาล ถ้าแปลเป็นคำบ้านๆก็คือพลังเงียบ ผมว่าตอนนี้คลื่นจิตจักรวาลระหว่างนายกประยุทธ์กับประชาชนในฝ่ายพลังงานสะอาดจูนกันติดแล้ว ประเด็นอยู่ว่าคณะบริหารรวมไทยสร้างชาติจะผนึกกำลังทัพให้เป็นหนึ่งอยู่ใต้ธงรบพลเอกประยุทธ์ผู้นำทัพได้ขนาดไหน และในยุทธศาสตร์ด้านไหนภายใต้เงื่อนไขเวลา สิบเอ็ด วันที่เหลือตอนนี้ คุยเรื่องพี่เรื่องลุงก็ติดลม พาพัดออกอ่าวออกทะเลไปไกล เข้าเรื่องสักนิดนะ เดี๋ยวจะว่ามีแต่น้ำ คือเมื่อวาน กกต.สองท่านแถลงข่าวตอนหนึ่งบอก กรณีมีข่าวว่าจะมีการยุบพรรคก่อนการเลือกตั้ง ขอย้ำ ไม่มีสัญญาณเรื่องการยุบพรรค แต่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ ซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้องจะแจ้งให้ทราบ แล้วแย้มเป็นในๆว่า กกต.จะมีการพิจารณาถึงการดำเนินคดีเบื้องต้นมีสองเรื่อง กรณีการจัดดีเบตที่จังหวัดชลบุรี ที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล ใช้คำพูดระบุว่า ปี หกสอง กกต.เปลี่ยนแปลงสูตรการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ และกรณีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช แกนนำพรรคเพื่อไทย ดีเบตในเวทีเนชั่น ระบุว่า กกต.เปลี่ยนสูตรการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการดำเนินการของกกต.ชอบด้วยกฎหมาย แต่ก็ยังใช้คำพูดเหล่านี้เพื่อให้ตนได้คะแนนนิยม ซึ่งกกต.จะพิจารณาเรื่องนี้หลังการเลือกตั้ง เพราะถ้าทำตอนนี้จะมีผลต่อคะแนนเสียง เบื้องต้นให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูล ซึ่งการจะดำเนินคดีกับใครนั้นจะเป็นมติของกกต.อืม ก็เอาให้จริงสักทีเถอะ หลายอย่างมันตำหูตำตา เห็นกกต.เฉย ก็ได้ใจ ตีค่ากกต.เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกรงใจเลย ก็ลองดูนะ เมื่อแถลงออกไป มันจะชูแต่หางเองอ้า อวดอ้างฤทธีอีกขนาดไหน คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ